วันนี้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านนายอำเภอเมืองนะครับบก.อส.นะครับท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรเมืองระนองนะครับพร้อมตำรวจ แล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารจากร25,200ตำรวจจากตำรวจตระเวนชายแดนที่415นะครับหมวดสุนัขทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขมาสุ่มตรวจ ปัสสาวะนะครับแล้วก็ค้น สิ่งของที่ผิดกฎหมายนะครับ เราได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เช้ามืดนะครับเวลา 6 นาฬิกานะครับโดยดำเนินการเป็นความลับนะครับมีผู้ที่รับทราบก็คือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นะครับ3 คนเท่านั้นนะครับ นอกนั้นนะครับไม่มีใครได้รับทราบเลยนะครับทุกคนปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งโดยรวดเร็วและเคร่งครัดนะครับและก็พร้อมเพรียงนะครับ จากที่เราได้เริ่มปฏิบัติการตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นมานะครับส่วนหนึ่งเนี่ย ก็จะแบ่ง ออกเป็น ฝ่าย เรือนจำชาย แล้วก็เรือนพักนักโทษหญิงนะครับมีการตรวจค้นสิ่งต้องห้ามสิ่งที่ผิดกฎหมายตามที่ กรมราชทัณฑ์ได้กำหนดไว้ แล้วก็ตรวจปัสสาวะนะครับเพื่อค้นหายาเสพติดนะครับ ในเรือนจำจังหวัดระนองนะครับมีนักโทษทั้งสิ้น998 คนนะครับ นักโทษชาย826 คน นักโทษหญิง172 คนนะครับการสุ่มตรวจก็ตรวจนักโทษชายเนี่ยนะครับตรวจปัสสาวะเนี่ย200 คน ส่วนนักโทษหญิงเนี่ย50 คนนะครับผลการตรวจนะครับทุกคนนะครับ เฉพาะนักโทษชายเนี่ยนะครับ ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปรากฏว่าไม่มีปัสสาวะเป็นสีม่วงแต่อย่างใดทั้งสิ้น นะครับ แล้วก็นักโทษหญิงก็เช่นเดียวกันครับจำนวนตรวจ50 คนนะครับจากการสุ่มตรวจก็ปรากฏว่าไม่มีคนใดที่มีปัสสาวะเป็นสีม่วงทั้งสิ้นนะครับ ส่วน เฉพาะในเรือนจำนักโทษชายเนี่ยนะครับห้องพักนักโทษชายเนี่ยปรากฏว่าก็ได้สิ่งของนะครับซึ่งถือว่าเป็นสิ่งของที่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ยาเสพติดนะครับไม่ใช่สิ่งที่ กังวลหรือว่าเป็นสิ่งที่น่าหวาดวิตกนะครับ สิ่งที่เราได้ก็เป็นอุปกรณ์ต้องห้ามนะครับตามระเบียบของทาง เรือนจำจังหวัดระนองนะครับ ก็สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะครับก็จะเป็น ภาพโป๊นะครับเป็นเครื่องมือนี่ก็ไม่ได้นำเข้ามาจากข้างในนะครับเป็นเครื่องมือที่อยู่ในเรือนจำนี่แหละนะครับท่าน ผู้บัญชาการได้มีทีมงานสอนนักโทษนะครับอาชีพให้นักโทษต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีดสำหรับตัดอวนตัดแหอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เราได้ฝึกนักโทษนะครับ แล้วก็เจออุปกรณ์นะครับเช่นอุปกรณ์ เกี่ยวกับการสักอะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่สามารถมีไว้นะครับถือว่าผิดกฎหมายก็ยึดมาทั้งหมดนะครับการตรวจค้นนั้นอยากจะเรียนว่า ตรวจค้นโดย ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับตรวจค้นทุกซอกทุกมุมตรวจค้นในล็อกเกอร์นะครับตรวจค้นสถานที่ที่เป็นหลืบนะครับเป็นที่หลบซ่อนเป็นอะไรต่างๆนะครับ ก็ ผลการตรวจในวันนี้นะครับ ผมและก็พวกเราทุกคนนะครับดีใจเพราะว่า ทางนักโทษได้ให้ความร่วมมืออย่างดี นะครับแล้วก็ผลปรากฏว่าเราไม่มียาเสพติดนะครับเป็นเรื่องที่เรายินดีและเราก็คาดหมายมาก่อน